กันเอาเองของที่บ้าน
กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ไม่มีสารพิษ
วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมผีเหมือนเดิมนะครับ
ส่วนผักก็หาได้ตามบ้านไม่เสียเงินไปซื้อ และเมนูที่น้องชอบและอร่อยมากๆเลยก็คือ
ซึ่งเกมนี้นั้นเป็นเกม
นี่นี่นี่
ที่มีมานานแล้วนะครับ
ส้มตำครับเพราะว่าคุณยายนั้นเป็นคนอีสานแต่ย้ายมาที่จังหวัดเชียงราย
แต่เป็นเกมที่ คนเล่นหลายคน บอกกันต่อๆมาว่าเป็นเกมที่ขนหัวลุกมากๆเลยนะครับ
เมนูอาหารที่บ้านก็เลยต้องเป็นแบบอีสานอย่างส้มตำ
เกมนี้เป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันเลย
คือดูแล้วไม่น่าจะใช่แค่นักรีวิวนะเหมือนเป็นแม่ครัวเองด้วย
โอ้โหซาวปูเกมนี่หลอนมากๆเลยนะครับ ไปเราไม่รอช้าไปเล่นกันเลย
ติดตามปรุงเองด้วยนะครับคุณผู้ชม น้องกินผักกินอาหาร ที่ครูแล้วกินอร่อย
Why is it taking
ที่หลายคนเห็น
so long?
กินแบบนี้
ไปเข้าไปในบ้านกันเลย
ข้าวพร้อมกันในครอบครัวด้วย
โอ้โหหลอนมากเลยครับบรรยากาศ
น้องเวลาเห็นคุณแม่คุณยายกิน
โอ้โห
ก็จะกินตามด้วย
ถ้าเป็นบรรยากาศแบบ
เห็นคุณแม่กินแบบไหน
บ้านท้าล่าท้าผีจริงๆเนี่ย
ปากไงเด็กกำลังเรียน
เรามาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นั้นถือว่าเป็นอะไรที่
คือเหมือน
ผมเองนี่ถือว่าไม่ชอบเลยครับ เพราะมัน
แต่น่ารัก
แบบ
ยิ้มแก้ม
เสียวสันหลังมากๆเลยไป
ดื่มเองอ่ะ แล้วชีวิตแบบดูสบายดีเนาะดูชิล
นี่เป็นห้องน้ำนะครับ
นาใช่ไหม
อะไรอ่ะ
อากาศช่วงนี้ก็น่าจะดีไม่น่า
โอ้โห มันคืออะไรครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ย
คนเล็ก คนเล็กน้องสาย
เออ
เออสมายก็ชื่อน้อง
ไป ไปต่อ
น่ารักจังเลยสองขวบเป็น
ไปกันต่อเลย
นักรีวิวแล้วนะโตขึ้นมานี่สบายเลยนะ รับงานรีวิว
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
กินอาหารเดี๋ยวนี้เนี่ยมีเยอะใน YouTube ใน Facebook นะ
เธอเป็นใครอ่ะ
เป็นนักรีวิวเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์บ้าง
เฮ้ย
รีวิวบ้าง
ค่ะ
เนี่ยรอแค่สร้างรายได้นะเป็นอาชีพ รอแค่พูดคล่องอย่างเดียวนะเดี๋ยวคงรีวิวเก่งขึ้นแล้ว
ไป
เอาครับ
โอ้โห หลอนครับ แค่เปิดเกมก็
ก่อน ไปกันที่จังหวัด
ตรงนี้
อย่างเช่นข้าวเหนียวแดงเคยกินไหมชมัยพร
คือ ส่วนไหนครับ น่าจะเป็นห้องเก็บของหรือเปล่า
ข้าวเหนียวแดงนะไม่ใช่ข้าวเหนียว
โอ้โห แต่บรรยากาศนี่ ขนหัวลุกมากครับ
เออกะละแม
เออ มีอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้ยังกินอยู่ไหม
ดูแล้วไม่มีอะไร ไป เรากลับกัน
เตรียมตัวเอาไว้
นี่เป็นห้องนอน
ไปดูกันครับน้องๆเด็กๆเขายังคงอนุรักษ์การทำขนมโบราณชนิดนี้เอาไว้ไปดูกันดีกว่าครับ
ไป เฮ้ย
นี่
เลือด
กินไหมกล้าหรือเปล่าผมขอท้าคุณ
แสดงว่าจะน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆ
คุณจะกินสักกี่คำกี่ชิ้นก็ได้แต่ผมอยากกิน
ไป เราเดิน โอ้โห สาวหลอนมาก
Not another pea.
เฮ้ย โอ้โห
Kinda
คุณผู้ชมครับ ขนหัวลุกมากครับตอนนี้
นั้นเนี่ยจะทำขายเฉพาะในช่วงเทศกาลและวันสำคัญขายแบบนี้มานานกว่า
เฮ้ยเธอคือใครอ่ะ
ยี่สิบ ปีแล้วจ้าคุณณธิดา
โห ไม่ไหวหลอนมาก
เวลาว่าง จันทบุรีเพื่อเรียนออนไลน์ก็เลยไปชวนญาติญาติมาทำขนมกวนทั้งสองแบบเนี่ยมันเป็นขนมโบราณ เป็นการหารายได้เสริมในช่วงโควิด
โอเค
สิบเก้า
อื
และในระหว่างที่ทำขนมส่งขายครับคุณณธิดาเองก็คอยสอบถามข้อมูล
ม ไปไหนต่อเนี่ย เฮ้ย นั่นใครอะ โห เมื่อกี้มีเงาสีขาวเดินผ่านด้วยครับโหหลอนเอาเรื่องอยู่
ต่างๆไปปรับปรุง
ไป ไปกันต่อเลย
ส่วนตัวลงตัวที่สุดปรุงตาม
เฮ้ย คล้ายๆเหมือนมีเสียงคนหายใจอยู่ข้างๆเราอยู่ตลอดเวลานะครับ ต้องทำไงดีเนี่ย ไป คุณ คุณคือใครอะ เหมือนน่าจะเป็นบทสัมภาษณ์นะครับ ว่าเหมือนเรากำลังคุยกับชายคนนี้อยู่ โอเค เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แสดงว่าชายคนนี้เป็นผีงั้นเหรอ
ให้สังเกตสีของข้าวเหนียวว่า
อื
เริ่มเป็นสีแดงเมื่อไหร่ก็จะตักขึ้นมา
ม สรุปคือชายคนนี้นั้นน่าจะเป็นคนวิกลจริตหรือไม่ก็อาจจะถูกบางอย่างเข้าสิงนะครับ
ต้องรอให้มันเย็นหน่อย
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเกมผีในวันนี้
ให้ ร้อน นะเคยไปกิน
หาก
แล้ว
คุณผู้ชมชอบสามารถกดติดตามได้ทางช่องผม fluk phichaya นะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะจากข้าว